บ่าวไก่
เฮ้ย
เจ้าอยู่ไส
อยู่ข้างนอกนี่
มาเอาตีนไก่ไปต้มให้กินด้วยเนี่ย
เออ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 แป๊บนึง
ตัดเล็บแน่เด้อล่ะ
เออ ไหน
ต้มตีนไก่ให้กินแน่
โอเคต้มให้มันคือแข็งแท้
ก่อนต้มตัดเล็บแน่เด้อ
ตัดเล็บ
แม่น ก่อนสิต้มมาตัดเล็บแน่ ไปเฝ้าเฮ็ดมันสิมืดสิค่ำ
อืม บอกว่า มันให้มาต้มตีนไก่มันก็ให้มาตัดเล็บวะ มันสิไปตัดหม้องใดมันมันคือบ่ยาวเล็บนี่หึ ตัดจนสิจำนิ้วแล้ว คิดจั่งใด เมียนี่เนาะ บ่มีเล็บตัดดอก เอ้า
แล้วเราตีตัดเล็บอ่ะ
แล้วล่ะเด้ นี่เด้ ตัดตัดเล็บ
ไม่หยัง
สั่นพอบ่เบิดละเด้นี่บ่มีเล็บตัดละเด้
เอา ฉันบอกให้เจ้าตัดเล็บ ไก่เนี่ยแม่ตีนไก่เนี่ยแม่ตัดเล็บมันแม่เจ้ามาตัดเล็บมือเจ้าเฮ็ดหยัง
เอาข่อยบ่รู้แล้วเจ้าบ่ได้บอกเนาะเจ้าบอกข่อยตัดเล็บข่อยก็ตัดตัวเนาะโอ้นี่
โอ้ย
เหี้ยนหมดแล้วนี่
เจ้าคือปึกแท้บ่าวไก่เกิดเป็นมือเป็นเบนคือมีแต่ปึกแท้
เอาเจ้าของเป็นผู้บอกเขาให้ตัดเล็บข่อยก็ยังว่าสิตัดเฮ็ดหยังซั่นเล็บ
บอกให้ตัดเล็บไก่นั่นแม่ก็ยังข้างเท่ารออยู่คือเก่านี่ติ
คือบ่บอกตัดเล็บไก่
นี่แม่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 ตัดเล็บไก่นี่แม่
โอ้
โอ้ยยังอยู่ในถุงคือเก่า
บอกอิหยังก็บอกบ่รู้เรื่องคือบ้านคือเมืองเนาะบอกอิหยังก็ได้
โอ้ยเกิดเป็นคนมาปึกค่ะแค่ต้มระบาน้ำอ่ะข้างน้ำไป
เจ้านี่ ถูกแล้วนั่น
เอามือไปจุ่ม
ยังบ่ได้เรื่อง แล้วแล้วนี่เอ้าแล้วพอดี
อืม เอามือไปจุ่ม
บอกอิหยังก็บ่รู้เรื่องเนาะ
โอ้ยเกิดเป็นคนมาปึกคักปึกแน่ กูละงึดสมองไหล หัวล้านมันปึกตัวเนี่ยบักพักจกกระมับเงยยังยังคือเก่าอยู่บ่มมมือกูดอก ฟัง